สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมออกบูธแสดงผลงานภายในงาน Dinner Talk Thailand's Future อนาคตประเทศไทย 2024 โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้าเยี่ยมชมบูธในงานด้วยครับ
นายศุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วมงาน Dinner Talk Thailand's Future อนาคตประเทศไทย 2024 ณ ห้องคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 22 โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอก คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ โดยผู้ว่าการและคณะผู้บริหารยังได้ให้การต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ได้เข้าเยี่ยมชมบูธผลงานของ PEA ด้วย ซึ่งผลงานของ PEA ที่จัดแสดงในงานนี้ เช่น ธุรกิจ peavolta ที่ครอบคลุมทั่วไทย ชาร์จมั่นใจทุกเส้นทาง โดยปัจจุบัน PEA ได้พัฒนาและเปิดให้บริการธุรกิจเกี่ยวกับ EV จำนวน 3 ธุรกิจ ได้แก่ 1. ธุรกิจการให้บริการอัดประจุไฟฟ้า peavolta สำหรับผู้ใช้รถยนต์ EV ปัจจุบันได้เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า peavolta แล้วทั้งสิ้น 223 สถานี และทยอยเปิดเพิ่มตามแผนอีก 192 สถานี รวมเป็น 413 สถานี ครอบคลุม 75 จังหวัดทั่วไทย นอกจากนี้ PEA ยังนำเสนออีก 2 ธุรกิจคือ ธุรกิจการให้บริการ peavolta Platform สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลงทุนการทำธุรกิจบริการอัดประจุไฟฟ้า ซึ่ง PEA มีแพลตฟอร์มสำหรับให้บริการเชื่อมต่อสถานีของผู้ประกอบการไปยังกลุ่มลูกค้า EV กว่าแสนราย ผ่าน peavolta Mobile Application และ PEA ยังได้ร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อพัฒนาบริการอัดประจุไฟฟ้าข้ามค่ายเครือข่ายธุรกิจที่ 3 EV Roaming เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า EV อีกด้วย แผนงานที่นำเสนอทั้งหมดเพื่อก้าวสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พัฒนาชุมชนยั่งยืน รองรับระบบดิจิทัลและพลังงานสะอาดผ่าน 3 Smart คือ Smart Energy Smart Environment และ Smart Mobility
ตลอดระยะเวลา 63 ปี PEA มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการและสร้างความพึงพอใจทางด้านคุณภาพและบริการให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์นะครับไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA NEWS สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ